สวัสดีค่ะ วันนี้เลิฟพัทยาก็พามาแนะนำรีสอร์ทอีกที่หนึ่งนะคะ บรรยากาศสบายๆ สวยงามนะ เขาชื่อว่า Royal Goodwill Resort ซึ่งอยู่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี ที่นี่ดูจากบรรยากาศแล้วก็สงบเงียบสวย ห้องพักสวยมาก เออเหมาะกับการที่จะมาเป็นคู่กันก็ดูเป็นโรแมนติก แล้วก็ถ้าเราจะมากับเพื่อนๆ ก็มาปาร์ตี้ได้นะคะ ก็คึกคักครื้นเครง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือเขาจะมี activity เยอะมาก เมื่อกี้เราก็ได้ทำกันไปบ้างแล้วนะ ก็จะมี <laughs> ขับรถ เอ ที วี เอ ที วี นี่ขับ เอ่อ มีเลี้ยงแกะ แล้วก็มีอะไรอีกนะ ขี่ม้า
เอารับก็ได้ฮะ
ไม่ต้องแล้ว
อ๋อ
แต่มัน ลำบากอ่ะ มันสั่นอ่ะ
เออ รับไปก่อน ดูแล้วเราเห็นแล้ว
ล็อกให้หน่อย
What
เล็งที่ สีดำนะครับ
ไม่ทันละเขาวางมาแล้ว
หนึ่งศูนย์เองที่เป้าเหลืองนะฮะ
เอาสีดำไว้ที่เป้าเหลืองใช่ไหม
ครับผม หนึ่งสุดแรงเกิดแล้วครับ
เอ้ย ตกลง แม่งเลงสองตาไม่ใส่แว่นยังไม่อยากจะไปนี่แม่งใส่แว่นเลง กูเลยเครียด เอาดีดิ อันนั้นไหมขี่แกะ
อันนี้เรียกว่าอะไร โอเคเป็นก็เสียเต้น
ตูดแกะ เอาตีหัวแกะ ภาพ
ให้คนอื่นเขากินบ้างสิ
ไม่เอาละ
โหดร้ายอ่ะ
โอ๊ย
โอ้ ตัวนั้น
อยากได้ตอนมันตะกายให้มันตะกายอีกทีได้ไหม
เออ
ถอนบ้างอะไรบ้าง
พี่ช้าๆหน่อย
มันลงเนินมันลงเนิน
รอบ เออ
สะพานไว้ก่อน
พี่ฮุกอีกแล้ว
มกไปวันนี้เร็วๆ
อันนี้เซ็นเซอร์ใช่ไหมเนี่ย ตีนกวักๆอ่ะ
ถูกเทคไทย เย็นสดชื่น
มันเเปิดก่อนดิ
อ่ะเปิดสนามโอ๊ยแม่
เกาเปิด เกาเปิด ห่วยว่ามาที่ไหน ใครก็ได้พี่ก็ได้มี่ก็ได้ช่วยกัน เกาเปิดอะแล้วจะลง
พูดว่าอะไร
เมื่อไหร่ก็ได้ สามคนพูดมาเลย
ทานน้ำร้อนบ่อคึง ฮัลโหล ทานน้ำร้อนบ่อคึงค่ะ ชุดไม่มีแต่อยากเล่นจัดเต็มปะ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
ดูไม่ได้ค่ะ
อุ่นมากเลย
อันนั้นไปหาอะไรคะ อาวิน บินสบายไหมคะ <laughs> เราคงต้องปล่อยเขา อยู่ในบ่อน้ำพุร้อนกันต่อไปก่อนนะคะ อ่ะบ๊ายบายแล้ว โอ๊ย